สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คาเฟ่อารีนะครับ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี อยู่ในอำเภอสำโรงนะฮะ วันนี้จ่าคิงก็มาเที่ยวอุบลราชธานีด้วย ก็เลยมีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับจ่าคิงเนี่ยได้พาผู้เสียหายกลุ่มหนึ่งนะครับ ไปทั้งกองปราบไปทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แม่น้องโยโกะ
แม่น้องโยโกะใช่ไหมพี่
ครับ
พี่พาแม่น้องโยโกะไปทั้งสองที่ทั้งกองปราบทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยไปเพื่ออะไร
ก็ก็ไปสำนักงานชาติก็พูดง่ายก็ทางแม่น้องโยโกะเนี่ยเขาก็พิมพ์ไว้แล้ว คือเพียงแต่พี่เนี่ยเขามาร้องพี่เป็นครั้งที่สอง
อืม
ก็พี่ก็นำไปสู่อ่า ยื่นหนังสือที่สำนักงานชาติคือย่อยื่นอ่ะท่านบิ๊กต่ายผบตรฮะขอความเป็นธรรมก็ไปที่กองปราบนี่เขาก็พูดง่ายเลยว่าคุณแม่นี่ความประสงค์นะไม่ได้มาจากผมก็ประชาธิปไตยฮะก็เกี่ยวอ่ะตำรวจเนี่ยปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเขาก็ร้องไว้ที่กองปราบ
ครับ อืมอืม
ครับแล้วก็สองเนี่ยก็อยากให้ทางผบตรท่านบิ๊กต่ายเนี่ย
ครับ
ก็อยากว่าขอความเป็นธรรมเนี่ยก็อยากจะให้ท่านบิ๊กต่ายเนี่ยตั้งกรรมการสอบสวนหรือมีแนวทางช่วยคุณแม่น้องโยโกะให้ทางกองปราบดูแลคดีนี้ครับเพราะว่าเปลี่ยนเพราะว่าอัยการเขามีแนวโน้มว่าให้ให้กลับไปที่สน.คลองตัน
เปลี่ยนเปลี่ยน อืม
คือให้เป็นพยานหลักฐานนะหานู่นหานี่อะไรก็ว่ากันไปเพิ่มเติม
ข้อมูลเพิ่มเติม อืม
ว่าไปตามกฎหมายแต่เราเข้าใจว่าแม่น้องโยโกะเนี่ย ก็มีช่องทางแล้วก็มีโอกาสของกฎหมาย ที่เรา
อืม
ของสำนักงานชาตินะพรบของตลเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ให้ผมเนี่ยพาไปยื่นเพื่อว่าจะให้ทางทางสอบสวนกลางกองปราบเพื่อรับเรื่องตัวนี้ครับ
อืม ซึ่งขอเล่าสั้นๆนะฮะ น้องโยโกะเสียชีวิตในปีหกหกแม่ก็ไม่เชื่อว่าน้องเนี่ยฆ่าตัวเองตาย แม่ก็ต่อสู้ไปมาหลายหน่วยงานไปรายการโทรทัศน์รายการอื่นๆ อีกมากมายเลยว่าลูกตัวเองเขาไม่เชื่อว่าฆ่าตัวตาย แล้วก็ยื่นเรื่องไปในหลายที่สุดท้ายในปีหกแปดเนี่ยผ่านมาสองปีเนี่ยอัยการก็ส่งเรื่องมาบอกว่าเนี่ยไอ้คดีนี้มันควรจะเป็นคดีอาญานะครับ มันก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงแม่ก็เลยมาหาจ่าคิงใช่ไหมจ่าคิงก็พาไปทั้งกองปราบไปทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามที่ว่าไปฮะสองเรื่องก็คือฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดด้วยนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่แล้วก็ขอเปลี่ยนพนักงาน
สอบสวน
นะครับ ก็สองเรื่องนะครับ
ครับสองเรื่องครับ
ตรงนี้แม่เป็นไงแม่ happy ไหม
ก็ตอนนี้เขาก็คือเราก็ใจเป็นแม่ก็เสียลูกกันนะก็เหมือนเรามีลูกสาวแล้วก็เสียไปเนี่ย แล้วก็ยังไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วนี่ผมก็ถามผมนี่ผมถามว่าส่วนตัวนะก่อนถามผมก็หวัดดีเขาอาจารย์คุณแม่ครับผมไม่ได้ว่านะคุณแม่ขออนุญาตนะว่าไงจ้าจ่าคิงดูน้ำเสียงเขาก็ สบายใจเขาบอกตอนเนี้ยน้องโยน้องโยโกะยังไม่ได้เผา ตอนเนี้ยนะยังไม่ได้เผาเลยฮะก็เก็บไว้เพราะคดียังไม่มีความแบบชัดเจน
อืม เก็บไว้ เพราะแม่เชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยความยุติธรรมมันจะต้องเกิดขึ้น
ก็เก็บไว้ก่อน นะเกิดครับเกิดครับ
และเบื้องต้นความยุติธรรมเกิดขึ้นแล้วในเดือนตุลาคมปีหกแปดนี้ที่ที่อัยการส่งเรื่องกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ครับครับครับ
ครับ
ก็ตอนเนี้ยเกิดขึ้นแล้วอาจารย์ก็รอรอพูดง่ายผมก็รอท่านบิ๊กต่ายคือมีความเมตตากับพี่น้องประชาชนหรือมีความอนุเคราะห์ให้ช่วยเหลือแม่น้องโยโตะ ต่อไปครับ